เสื้อคอตตอนพิมพ์ลายดอกน่ารักน่ารัก ต้อนรับซัมเมอร์มาแล้วนะคะ คุณลูกค้ารอบนี้มา พร้อมกับเสื้อคอตตอนนะคะ คุณลูกค้า ผ้าคอตตอนรุ่นนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายแบบ ดอกเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี่โทนออกสีม่วงนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ โทนออกสีม่วงนะคะ ที่แขนมี smock นะคะ ปลายแขนนะคะ แต่งด้วยผ้า ลูกไม้คอตตอนปักฉลุนะคะ ช่วงคอนะคะ ก็มีการ ตัดต่อใส่ผ้าลูกไม้ งานปักฉลุ เป็นทรงแบบจอเหลี่ยมนะคะ ชายเสื้อก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัดต่อกับผ้าคอตตอนนะคะ ใส่เลยโดยรอบอะค่ะ คุณลูกค้า แบบน่ารักมากอะค่ะ คุณลูกค้า ทรงคอนะคะ เป็นทรงคอกลมนะคะ แล้วก็มีปก โดยรอบนะคะ บางๆ น่ารัก แล้วก็ติดเกล็ดนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานติดเกล็ด ผ้าใส่แล้วไม่ฟูนะคะ เพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ คุณลูกค้า อกจริงเพนนี 33 สะโพกอยู่ที่ 40 ความยาวอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ รุ่นนี้ทำมา 5 ขนาดนะคะ สีม่วงนะคะ อก 36 38 40 42 44 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ รอบนี้สินค้ามาเพิ่มไม่เยอะนะคะ คุณลูกค้าอ๋อยังมีอีกสีหนึ่งค่ะสักค้าสีส้มมีเฉพาะไซส์ S นะคะ ช้าหมดนะคะ คุณลูกค้าช้าหมดนะคะ นี่นะคะ detail ด้านหลังนะคะ เป็นกระดุมหลัง 3 เม็ดนะคะ มีงานตีเกล็ดนะคะคอปกน่ารักอะค่ะ คุณลูกค้า คอปกน่ารักมากติดเกล็ดนะคะ ผ้าใส่แล้วยังไงก็ ไม่ฟูแน่นอนค่ะ ผ้าใส่สบายระบายอากาศได้ดีค่ะ ไป match ใส่กับกางเกงยีน กระโปรง ได้หมดเลยค่ะ ใส่ทำงานในวันทำงานได้ค่ะ ใส่ได้ทุกฤดูกาลค่ะ ไม่ว่าจะร้อน แค่ไหน อากาศจะเย็นลง ก็ยังใส่รุ่นนี้ได้นะคะ รุ่นนี้ไม่มีซับในนะคะ คุณลูกค้า ผ้าไม่หนาไม่บางนะคะ คุณลูกค้า ไม่บางจนเห็นด้านในอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ แบบน่ารักค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ รอบนี้มาไม่เยอะแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า TikTok รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ ช้าหมดนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ได้ด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ